สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับรถหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานต่างๆนะครับ ภายใต้นะครับกรรมสิทธิ์ของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันลำดับเดียวนะครับ ที่ออฟจัดจำหน่ายวันนี้ออฟมีรถอีกหนึ่งคันนะครับ มานำเสนอลูกค้านะครับผม เป็นเจ้า Toyota นะครับ Revo นะครับ Double Cab นะครับ นะครับเป็น สองจุดสี่ J Plus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ธรรมดานะครับ ไมล์ สองหมื่น นิดๆนะครับ นี่ detail นะครับก็นะครับกระจกมองข้างนี่ครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ นะครับตัวรถนะครับก็จะมีตำหนินะครับ ด้านหลังนิดน้อยนะครับ ตรงนี้เราเก็บงานให้นะครับ เราแจ้งลูกค้าเสมอนะครับว่า มีตำหนิอะไรตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อง่ายกับการตัดสินใจกับลูกค้านะครับบางทีลูกค้าอยู่ไกลนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ นะครับ พอรับทราบว่ามีตำหนิตรงไหนออฟจัดการนะครับ คุยกันเรียบร้อยนะครับ ก็มีเคลมกันเข้ามานะครับ ก็ จับจองกันปกตินะเพราะเราเปิดใบเคลมให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นิดนึงนะครับ รอยบุบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีกันชนหน้าเล็กน้อย ตรงนี้เล็กน้อยมากนะครับ เพราะทุกๆคันที่ออฟนำเสนอนะครับ ที่ ลูกค้าจะได้รับข้อมูลนะครับ อันนี้ ผมก็จะบอกอยู่แล้วว่ารถนะครับ ระหว่างเครื่องนะครับ เกียร์นะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ ชุดเบรกนะครับ อ่าพวกนี้สำคัญนะครับ อ่า พวกปัจจัยภายนอกครับ เราทำได้หมดนะครับ เรา เคลียร์นะครับ ให้ได้หมดนะครับ อันนี้เราก็ จะได้ รับทราบกันนะครับ บางทีรถลูกสวยวิ่งเลยนะครับ ช่วงล่างไม่ดี ระบบเบรกไม่ได้นะครับ เครื่องยนต์ไม่ดีระบบเกียร์มีปัญหานะครับ เราจะลำบากนะครับ รถสวยภายนอกใครก็ทำได้นะครับ อันนี้อันนี้บอกครับ ไมล์ สองหมื่นแปดพันหกร้อยสอง กิโลเมตรนะครับ เป็นเลขไมล์แท้แท้เลยนะครับ เป็นตัว ที่เรียกได้ว่าไมล์น้อยมากนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับหก speed นะครับ เบาะด้านหลังนะครับ เป็น เบาะกำมะหยี่สีดำนะครับ นี่ครับ มีหน้าจอให้นะ ปียี่สิบเอ็ดนะครับยี่คา สะอาดสะอาดเลยนะครับ เป็นผ้า สีเทานะครับ สำหรับเจ้า Toyota นะครับ Revo สองจุดสี่ J Plus นะครับ Double Cab ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับออฟเปิดราคาอยู่ที่นะครับ สี่แสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้ซื้อสดไม่มี แวตแล้วนะครับ โอเค ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สองสองเก้า ศูนย์ห้าสามห้า นะครับ ศูนย์หกสาม สองสองเก้า ศูนย์ห้าสามห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ